สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรการเกี่ยวกับมุมมองในการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องของวิกฤตนะเรื่องของภัยธรรมชาติภัยพิบัตินะครับ เคยได้ยินนะครับนะในพระไตรปิฎกนะก็มีเขียนระบุไว้นะครับว่าถ้าคนนะผิดศีลธรรมเรียกว่าทุศีลทุศีลก็คือ เอ่อมีศีลที่บกพร่องศีลที่ด่างพร้อยนะครับมันคนทุศีลเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ผู้ที่จะรอดปลอดภัยจากภัยพิบัติเนี่ยต้องมีศีลธรรมและสติปัญญานะครับนะผมได้ทำหลายคลิปนะที่เตือนนะขณะนี้ที่ผม ทำคลิปอยู่นี่นะครับก็มองเห็นนะพายุนะเข้า depression เข้าพอดีนะ จึงมองเห็นว่านะครับความวิตกกังวลนะครับความห่วงกังวลนะในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ผมเล่าสู่กันฟังนะครับ ขณะนี้เมืองจีนนะครับเห็นภัยน้ำท่วมนะครับต้องระเบิดเขื่อนนะครับมณฑลต่างๆนะครับน้ำท่วมย่ำแย่ไปหมดเลยนะครับก็เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับวิบากกรรมจากโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจถดถอยและจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดไปทั่วโลกนะครับไม่จบมาถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมนะครับจนถึงต้องระเบิดเขื่อนนะครับหลายมณฑลสถานที่ต่างๆทางประวัติศาสตร์นับร้อยปีจมอยู่ใต้น้ำนะครับแล้วก็อีกหลายมณฑลเดือดร้อนนะครับนะเรื่องของเศรษฐกิจนะธุรกิจต่างๆนี่พินาศนะย่อยยับ เอ่อคราวนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าถ้าเราเป็นประชาชนเนี่ยนะครับเราจะห่วงวิตกกังวลนะฮะมันก็คงจะ ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มันก็มีเรื่องนะครับให้เราต้องขบคิดนะในการที่จะพัฒนางานนะพัฒนาอาชีพอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรครับท่ามกลางที่เรามองเห็นนะครับวิกฤตนะซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตไปทั่วโลกนะวิกฤตโควิด สิบเก้า หลายประเทศเลยนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยดีขึ้นและหลายประเทศที่ดูเหมือนดีขึ้นแล้วก็เจอเรื่องของการระบาดระลอกสอง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ อย่างหลายประเทศที่เรามองเห็นกันจีนฮ่องกงใช่ไหมครับสิงคโปร์ญี่ปุ่นออสเตรเลียนะฮะเวียดนามเนี่ยนะครับเวียดนามเนี่ยเคยทำสถิติดีมากนะมีผู้ติดเชื้อต่ำตอนนี้ก็ติดเชื้อ หลายสิบรายนะครับโดยเฉพาะที่เมืองดานังนะที่มีการอพยพผู้คนออกมา แล้วมาเจอเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติซ้ำอีกเห็นไหมครับในจีนในรัสเซียก็เกิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่นะครับในซาอุดิอาระเบียในออสเตรเลียนะซึ่งเป็นบริเวณแห้งแล้งทะเลทรายก็เจอน้ำท่วมนะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราย้อนไปดูในพระไตรปิฎกนะใน สิ่งที่บันทึกไว้นะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบได้อธิบายนะถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติมันเกี่ยวข้องกับความประพฤติของคนเรานะครับความที่ทุศีลหรือผิดศีลธรรมนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่านะถ้าโลกเนี่ยนะมันเต็มไปด้วยความ ผิดศีลธรรมนะทุศีลมากๆนะมันจะส่งผลให้ดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะครับ นะท่านพูดถึงว่าเมื่อคนผิดศีลนะทำสิ่งที่มันไม่ดี นะทำทำสิ่งที่มันไม่อยู่ในศีลในธรรม ท่านบอกว่าเทพเทวดาบน ท้องฟ้านะที่เป็นผู้มีหน้าที่นะในการเรื่องของ เอ่อการให้น้ำให้ฝนเนี่ยก็ให้ผิดพลาดนะครับเหมือนกับทำหน้าที่ผิดอะนะเมาฟังก์ชันอะนะมันมีลักษณะความผิดพลาดซึ่งสิ่งนี้ก็แปลกนะครับแต่ที่ผมมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าอันนี้เห็นมันมีอยู่ในตำราทางศาสนาในพระไตรปิฎก จะจริงเท็จประการใดอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทางวิทยาศาสตร์เราพูดถึงเรื่องมันมีความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำเกิดพายุ แล้วบริเวณไหนที่ดึงน้ำเข้าไปเยอะนะครับจะเกิดจากความร้อนที่ดึงน้ำเข้าไปเยอะแล้วเกิดลมพายุนะทำให้เกิดลมพัดเกิดพายุ นับตั้งแต่ไต้ฝุ่นนะครับไซโคลนหรือว่าเป็น depression นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราพูดถึงในเชิงวิทยาศาสตร์นะแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมีกล่าวไว้นะครับในพระไตรปิฎกนะว่าผู้คนเวลาผิดศีลมากๆดินฟ้าอากาศจะแปรปรวนนะครับนะการให้ฝนต่างๆเนี่ยเขาบอกในเหล่า บรรดากายทิพย์นะเหล่าเทพเทวดานะที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ในการดูแลโลกมนุษย์เนี่ยนะเขาจะให้ฝนนะให้อะไรผิดปกตินะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะและพูดถึงว่าผู้ที่จะรอดปลอดภัยจากภัยพิบัติเนี่ยจะต้องมีศีลธรรมและสติปัญญานะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยในการปกป้องตนเองนะครับจากวิกฤตนานาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด สิบเก้า นะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจการเงินวิกฤตทางด้านการถดถอยทางเศรษฐกิจการหารายได้นะครับพวกหนี้สินต่างๆนะการถดถอยการตกต่ำทางเศรษฐกิจนะไม่มีอะไรที่จะดีกว่าการใช้สติปัญญาโดยเฉพาะนะครับการใช้หลักทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการอันนี้สำคัญนะแล้วก็ใช้ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นเราเคยใช้อะไรมากเกินไปนะหรือว่าอะไรน้อยเกินไปให้กลับมาอยู่ที่ความพอดีความมีสติปัญญานะครับในการจัดการ บริหารทรัพย์สินต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมพูดถึงคืออริยทรัพย์นะอริยทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่จิตใจสติปัญญานะครับถ้าเราไล่เรียงให้ถูกต้องเนี่ยก็คือทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการทานศีลสมาธิปัญญาจะสามารถป้องกันภัยทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจการเงินนะครับทางด้านของภัยพิบัตินะต่างๆนานาได้หมดเลยนะ ก็เห็นมี เอฟ ซี บางท่านนะครับก็ทักมานะถึงเรื่องว่าแหมมันมีคนที่จิตใจไม่ดีนะหรือว่าทำด้วยความอกุศลนะเขาบอกว่าทำคุณไสยนะเล่นคุณไสยนะบางคนบอกโอ๊ยกลัวไปโดนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าอย่างผมเนี่ยนะครับทำในที่สาธารณชนอย่างเงี้ยเป้าหมายจุดมุ่งหมายสำคัญคือการให้สติปัญญาคน ซึ่งเป็นบุญกุศลเป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับแต่แน่นอนฮะมันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบมีคนที่ไม่พอใจและคนเหล่านี้บางคนนะก็เป็นคนที่มีอกุศลจิตแบบว่าคิดร้ายมุ่งร้ายก็มีผมก็เชื่อนะครับก็มีคนที่ไม่ดีนะคิดร้ายต่อผม อาจจะทำมนต์ดำคุณไสยเป็นไปได้หมดนะครับแต่เอาเป็นว่าผมไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจมากเพราะผมเชื่อว่าผมทำอยู่ในความดีกรรมดีนั่นเองผมเชื่อว่าทำเหตุดีกรรมดีก็ได้ผลดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมมุ่งเน้นที่การ ทำกรรมผมเชื่อในกรรมเป็นหลักใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับเรานะที่เป็นอกุศลจิตทำความชั่วร้ายบาปเวรภัยเนี่ยเขาต้องรับผลกรรมนั้นแน่นอนนะฮะแล้วต้องบอกว่าอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะเป็นผู้ที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาตั้งตนอยู่บนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าผมมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุ้มครองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครคิดร้ายความชั่วร้ายอัปมงคลต่างๆเนี่ยนะครับก็ขอให้กลับคืนนะสู่ผู้ที่คิดร้ายทำชั่วร้ายต่างๆนานาผมไม่รับไว้นะครับเพราะว่าผมทำกรรมดีนะผมทำตามคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับและถึงซึ่งพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งสูงสุดมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุ้มครองนะครับนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาอารักษ์นะเพราะเราทำความดีนั่นเองนะเราไม่ได้คิดร้ายใครสิ่งที่เราพูดพูดเพื่อให้ผู้คนมีสติปัญญาที่สูงขึ้นมีสติปัญญาที่จะสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น พึ่งพาตนเองได้ในทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทซึ่งสิ่งนั้นถือเป็นบุญกุศลใหญ่ นะการให้วิทยาทานธรรมทานนะครับแต่แน่นอนฮะอาจจะมีผู้มุ่งร้ายนะผู้ที่ปรารถนาร้ายอันนี้ผมเชื่อนะครับนะมันมีอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าทำคุณไสยมนต์ดำเนี่ยนะครับแต่ผมก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะครับนะก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นสรณะในจิตใจนะครับก็อำนาจความชั่วร้ายอัปมงคลคนทั้งหลายนะครับนะก็ไม่ให้เข้ามาก้ำกายนะครับเพราะมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุ้มครองอยู่อันนี้สาระสำคัญของชาวพุทธนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งตนอยู่ในความดีศีลของเรารักษาให้สะอาดบริสุทธิ์นะครับเจริญสติภาวนามีสมาธิมีปัญญาอยู่บนทางสายกลางอริยมรรคองค์แปดประการเมื่อทำความดีแล้วจะมีคนคิดร้ายความชั่วร้ายทั้งหลายนะเราน้อมพระรัตนตรัยนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับและขอให้ความอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศไป ใครคิดร้ายกับเราก็รับผลร้ายนั้นไปตามกรรมนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ จะได้สติปัญญานะ เพราะฉะนั้น โลกที่ปั่นป่วน ในพระไตรปิฎกบอกว่ามันเกิดมาจากการทุศีล การผิดศีลของคนจำนวนมาก ถ้าเราต้องการจะอยู่รอดปลอดภัยนะไม่เกี่ยวข้องถูกผลกระทบมากมายจากภัยพิบัติต่างๆนะครับ ก็ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต ตั้งตนเองอยู่บนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทานศีลสมาธิปัญญาทำให้ดีทำให้ครบถ้วนนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทุกอย่าง รวมถึงคุณไสยมนต์ดำทุกอย่างนะครับ ด้วยการที่มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองนั่นเองนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมา ก็ขอให้ทุกท่านเจริญซึ่งสติปัญญา ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ